ก็หรอปะ
กดแล้ว
นี่ มาเด้อมาปล่อยปลา จับได้กับมาปล่อย
ปล่อยทาปล่อยปลาปล่อยจนแปลนเบิดล่ะเห็นบ่ จับปลาขอนบ่ได้เอามาหยังได้เอามาปล่อย
ไปไป
โอ้
เอาไปลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไป
บ่ได้เอามากินเอ้ยพูน โอ้ย ไปไปไปใหญ่อยู่ในนี่ล่ะอย่าหนีเด้อ
นี่ก็บ่บายดอกปะนี่มันโหลดมันโหลด
ไปตามธรรมชาติ อยากไปอยู่บนใดบนใดมีความสุข ก็ไปอย่าไปกินตะเบียดเด้อ
เอาเดี๋ยวมันจะใจเป็ด
คนปล่อยปลานี่ก็ใจเบ็ด เอา
ไปไหม
ลงไปไปลูกไป
ถ้าส้มตัดไหนมาตัด
ทางหลวงเพิ่นก็มาเฮ็ดงานเพิ่นน่ะ
เอาไปจิราคา ไปเลย
ไปไปทีละ ไปทีละค่ะเพิ่น นี่ ซุ่มปล่อยนี่ก็ยังอยู่ในฝั่งอยู่มันบ่ทันหูทางสิไป
ท่านหูทาง
มันยังงงอยู่เอ้ยอยู่ไหนวะใช่ปะพูด
ในน้ำเยอะจัง
ในหนทางโอ้มันอยู่ในฝั่งพูนพูนซุ่มเพิ่นมวนเพิ่นก็ไปแล้วพูนพูนโอ้ยพูนไปหอดพูนแล้วก็มีพูน
ไม่มีป่าข้าวด้วย ทำไมไม่มี ไม่มีต้นข้าวเลย
เป็นฝูงอยู่
อ้าวไป
ไป
ไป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 
พูนพูน
ไปที่ราบกันไป ถ้ารถก็ไปปล่อยเหมือนกันน่ะตายยังปล่อยมา ปล่อยแต่ตัวมันตาย ตัวตายกับหัวสิกรรมให้กันเด้อบ่ได้ตั้งใจ มันขึ้นกับปล่อยอยู่สี่ตีหมด จนจนโดนพวกปลาสิไปหมด
อืม ตัวมันนั่นสิเอาไปจั่งใดบัด
เฮ้ย
มันตาย
โอ้ก็จะไปถอดต่อไฟสิ
พูน ยังบ่ทันหมดอยู่ เออไปไปไป
ไปทีละลูก
จกดากมันขึ้นเออ
ไป
โมโหทางออก
ไปอีรถกับไป
มันสิดุดเข้ามา
ไปอีรถไปอีรถ เพราะว่าข่อยบ้าเมื่อทีแล้วยาย
ไปไป จับจากน้ำหน่อยมาไว้น้ำหลายไปไปไป
ปลาโหลดปลาโหลด ปลาโหลดปล่อย
ไป
ในวันพระ ปล่อยชีวิตป่า
วันนี้วันพระ ปล่อยไปหลายชีวิตเลย นี่เพิ่นม่วนอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่เพิ่นได้น้ำใหม่เพิ่นม่วนเพิ่นเอ้ย ไปไปได้ชีวิตใหม่แล้ว เจอคนใจบุญแล้ว ไปไปไปปลาโหลดมันสีดูดแพร่เลยนะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่อยู่
อร่อยไหม
เพราะว่าช่วงน้ำท่วมมันมัน มันบื้นขึ้นมันบื้นสวนกระแสน้ำกันสั่นโอ
ดกอุยดกอุ้ย
ยดู
โอ้ไปที่หลังค่ะ ไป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 
ไปไป
อีอุยอุยอุย เนาะปลารถยังหลายตัว ไปที่ละลูก
โอ้มันแรงสิเอาหลอบมาใส่กบก่อน
ได้เลยล่ะ
เป็นตามีบ่
อืม
ปลาขอนมีบันไดแน่สิเอาหลอบมาใส่ ใส่หมองจับเหลียวไง
อืม
นะฮะได้กบปน เบิด ครับเอาคันมันเรือหน่อยก็จับเลยนั่น เบิดแล้ว
อะไรล่ะ
ไป
เอ๊ะ
นี่หยัง
ตายไป รอดปะ
รอดดีดอกปากดี มันทนอยู่
เปลี่ยนให้พระบ่ได้บุญได้ล่ะ บุญให้น้องก็ตามแต่ อือก็หลับไป ไปย่างไปเบิ่งหันจะเข้านึง
ครับผมขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอ้ย